พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง แนะประชาชนฉีดวัคซีนกระตุ้น นนทบุรีที่โรงพยาบาลบางบัวทอง อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี นายแพทย์เจษฎา เวชวิทยานุกูล นายแพทย์ชำนาญการได้กล่าวว่า ยอดผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดเพิ่มมากขึ้นสำหรับผู้ป่วยที่ติดโควิด เดินทางมารับการรักษาที่โรงพยาบาลบางบัวทอง วันหนึ่ง 200-300 คน ซึ่งเดิมทีก่อนหน้านี้มีเพียงไม่ถึงร้อยรายต่อวัน ส่วนคนไข้ในกลุ่มสีเหลืองเมื่อก่อนมีเข้ามารับการรักษาประมาณ 10 กว่าคน ตอนนี้เข้ามารักษาเฉลี่ยวันละ 30 รายต่อวัน แต่ทางโรงพยาบาลเองก็ยืนยันว่ามีเตียงพอเพียงที่จะรองรับผู้ป่วย โดยที่โรงพยาบาลบางบัวทองมีเตียงสำหรับรองรับผู้ป่วยถึง 160 เตียง แต่มีเคสผู้ป่วยที่เข้ามาเพียง 30 เคสเท่านั้น ยังมีเตียงที่จะรองรับผู้ป่วยเหลืออีกเยอะ ในส่วนของกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการหนักก็จะทำตามระบบของจังหวัดนนทบุรี ก็จะส่งไปที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า ซึ่งบุคลากรทางการแพทย์มีเพียงพอ และก็เป็นชุดเดิมที่คอยดูแลผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดในระลอกแรก หรือในช่วงที่ระบาดหนัก และขอเชิญชวนประชาชนที่อยู่ในจังหวัดนนทบุรี ขอให้มาฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น ไม่ว่าจะเป็นเข็มที่ 3 หรือที่ 4 ที่ 5 ทางโรงพยาบาลเองก็มีวัคซีนเตรียมไว้เพียงพอ โดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวกลุ่ม 608 โดยสามารถเข้ามารับการฉีดวัคซีนได้ที่โรงพยาบาลบางบัวทองได้ทุกวันจันทร์ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา สรุปยอดผู้ป่วยยืนยันโควิด-19 จังหวัดนนทบุรี วันที่ 24 กรกฎาคม จำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมด 26 ราย รายละเอียดผู้ป่วยยืนยัน 26 ราย เพศหญิง 18 ราย เพศชาย 8 ราย ต่างชาติไม่มี ภูมิลำเนา อำเภอบางบัวทอง 9 ราย อำเภอเมืองนนทบุรี 6 ราย อำเภอบางใหญ่ 5 ราย อำเภอปากเกร็ด 4 ราย อำเภอบางกรวย 2 ราย ส่วนอำเภอไทรน้อยไม่มี News24 สถานีประชาชน สุกันวลีสุวรรณรายงาน